วันนี้ก็อยู่กับช่อง Geeman376 นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับแมป Toilet Tower Defense นะครับผม วันนี้ผมก็ได้ใช้เวลาไปฟาร์มเหรียญมาประมาณ 10,000 เหรียญ ใช้เวลาไม่ค่อยนานแต่ก็นานนิดนึงนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำสุ่มตัวเพื่อให้ได้ก็อตเก่าครับผม อัปเดตใหม่ แล้วก็ได้ตัวนี้ด้วย ผมว่าน่าจะมีโอกาสได้นะ ก่อนจะไปสุ่มตามก็ขอคนหนึ่งไลค์ แล้วก็ติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปสุ่มกันเลย โอเค เราไปสุ่มกันเลย เราไปสุ่มตัว ดูว่าจะได้อะไร ขอเพิ่มโชคก่อนดีกว่า เพิ่มโชค นี่เพิ่มโชค ขอให้ได้ก็อตเก่า ขอให้ได้ก็อตเก่า ขอให้ได้แดงใหม่ โอเค บายบาย ไปเรียนสอง เอ้า อุ้ย แดงใหม่ เราได้แดงใหม่นะครับผม เราได้แดงใหม่จริงด้วย แต่เมื่อไหร่เราจะได้ก็อตเก่าเนี่ย โอ้โห 0.3% เลยนะเนี่ย โอ้ เกลือ เกลือ แกะ ฉันดวงไม่ดีที่จะได้ก็อตเก่า โอ้โห อะไรกันเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ผมอยากได้ก็อตเก่ามาก ถึงแม้จะไม่ได้ก็ช่าง เฮ้ย ไอ้พวกนี้ดิ โอเค สำหรับวันนี้ คลิปนี้ก็จบลงไปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ